เหนื่อยจังแน่เดินตลอดเลยนี่เดินไปกินข้าวไม่อยากเดินแล้ว อุ้ย อนันต์มอเตอร์วงเวียนน้ำพุออกรถสองร้อยบาทแลกเบียร์ก่อนเบียร์อย่างกี่บาท อุ้ยมีเบียร์สองร้อยพอดีเลยเคยออกรถวะ อุ้ยยาอนันต์มอเตอร์นี่รถเขาลุยแมทเลยนะน้องพี่เห็นป้ายที่ร้านบริษัทน้องงั้นว่าออกรถได้สองร้อยออกได้จริงไหมพี่มีเบียร์สองร้อย
อ๋อออกได้จริงค่ะพี่พี่อยากออกเป็นรุ่นไหนเลือกได้เลยร้านเรามีรถให้เลือกมากมาย
ไอ้ยาร้านน้องรถเยอะนะ ลุยสมอด เป็นตัดตัด
ไหนพี่ชอบรุ่นไหนเนี่ย
เอาแบบนี้วะปีสูงถึงก็ผีอันตัดยางนี่ไม่มีเอกสารอะไรเลยต้องใช้บันพือมั่งเอกหลักฐานนะ
อ๋อ พี่ตัดยางใช่ไหมพี่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยค่ะออกรถได้เลยค่ะอาชีพชาวสวน
อ๋อ อ๋อง่ายนะ
ออกรถแค่เอ่อออกรถแค่สองร้อยบาทใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
โอ้ง่ายนะโอเคขนาดผีเอาคันนี้นะ สองร้อยใช่ไหมน้องเอาเบียร์ไปเลยนะสองร้อย
ได้ได้พี่เดี๋ยวทำสัญญาเสร็จออกรถได้เลยนะคะ
โอเคผีเอาคันนี้แล้วนะผีเอาไปเลยนะ
ค่ะค่ะได้ได้